แต่สองเมตรเนี่ยผลิตน้อยมาก แล้วตอนนี้เขาเลิกเขาเลิกผลิตไปแล้ว เมืองไทยมีไม่กี่ตัว มีไม่ถึงห้าตัว เคยราคาพุ่งขึ้นไปถึง สามสี่ แสน
โอ้โห
ใช่ ตัวเดียวนะสามสามแบรนด์นะ รี วาย X กับมุรากามิ X กับ Ready Made ผลิตแค่ ยี่สิบตัวทั่วโลก
อ่า สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปบุกคาเฟ่ของคุณแม็กซิมนะครับเวกัสคาเฟ่นะครับ ตรงพระรามห้านะ มาดูว่ารอบนี้คุณแม็กซิมเขาจะปล่อยของสะสมอะไร ออกมาให้เราประมูลในรอบเดือนแปดเนี่ยที่เป็น pop culture บ้าง ก็คร่าวๆเราก็พอรู้แล้วล่ะว่า จะได้พวก สินค้าประเภท toy นะครับ พวกกลุ่มของคาวซึ่งนักสะสมในไทยก็นิยมกันมากพอสมควร แล้วคุณแม็กซิมก็จะมีตัว top ๆเนี่ย ระดับ อย่าเรียกว่าระดับประเทศเลย เรียกว่าระดับโลกเลยก็ว่าได้ อยู่กับเขา เดี๋ยวจะ แบ่งมาให้เราไม่รู้กี่ตัวเหมือนกัน ต้องรอสอบถามเขาดูที่ ที่ร้านนะ เพราะตอนนี้เขาก็ตั้งโชว์ที่ร้านด้วย คือเห็นเสร็จ มีตกใจอะว่าเฮ้ยโอ้โหของชิ้นนี้อยู่ในไทยด้วย รวมถึงมี กางเกง ยีนรีวายของที่ collab กับมุรากามิครับ limited ยี่สิบ ตัว เขาจะแบ่งให้เรามาด้วยตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลย ว่าหน้าตาเป็นยังไง ครับตอนนี้เราก็มาถึงร้าน Vegas Cafe and Gallery แล้วนะครับ ของคุณแม็กซิมนะ เรามาดูกันเลยว่าด้านในมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้ววันนี้เขาจะแบ่งของมาให้เราประมูลกี่ชิ้นนะครับ สวัสดีสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับคุณแม็กซิมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของร้าน
ครับ
Vegas Cafe นะครับและแบรนด์
ครับ
Holdemdenim นะครับ
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงเนี่ย
ฮะ
ดิ้นได้
จริงดิดิ้นได้
โอเค อันนี้ก็
นี่ให้ดู ครับ
เป็นตัวพ่อเลยของ
ไม่พอไม่พอไม่ขนาดนั้น
Big Boy Toy หรือว่าของสะสมทั้งหลายแหล่ไม่ว่าเกี่ยวกับ
ครับ
Pop Culture นะครับ ที่เราจะมี ในรอบประมูลของเดือนแปดเดือนนี้นะครับ
ฮะ
โชคดีที่ว่าคุณแม็กซิมบอกว่าเอ้ยผมอยากจะปล่อยของพอดีพี่บางส่วนออกมาก็อยากจะทราบเหมือนกันว่ามีอะไรที่ที่พอจะแบ่งปันมาให้ทาง
ใช่ได้
PBidding ได้ประมูลบ้างครับ
ก็เป็นตัวแรกเลยกันเป็นของสะสมแรกๆเลย
อ่าฮะ
สำหรับ PBidding นี่เอาตัวที่แบบ เก็บแรกๆเลยดีกว่า ก็จะเป็นเนี่ยครับ Bearbrick โดเรมอนอันนี้รุ่นแรกเลยนะ
โดเรมอนเนี่ยครับ
ใช่โดเรมอนนี่น่าเป็นรุ่นแรกๆที่ Bearbrick เขาผลิตเลย ตัวนี้น่าจะเกือบยี่สิบปีละสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีครับ
อืม โห เกือบยี่สิบปีแล้ว
อ่าตัวที่รีออกมามันจะเป็นตา ตาธรรมดาสองตาแต่ว่ารุ่นแรกจะเป็นตาแบบนี้ รุ่นแรกจะเป็นตาแบบตายิ้มอันหนึ่งใช่
อ๋อ ก็คือเหมือนขยิบตาข้างนึง
ใช่อันนี้เกือบเกือบยี่สิบปีแล้วรุ่นแรกๆที่อ่า Bearbrick เขาได้ผลิตมาเลย
อืม
ใช่มีไม่กี่ตัวในโลกเมืองไทยมีไม่กี่ตัวมีไม่ถึงห้าตัว
อ่าฮะ ห้าตัว
ใช่ไม่ถึงไม่ถึงห้าตัวเป็นต้นกำเนิด
โอ้โห
art toy แรกๆเลยดีกว่าเนาะ
แล้วก็ยังอมตะถึงตอนนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยตัวตัวนี้พิเศษยังไงฮะ
ก็อย่างตัวนี้ก็ rare มากตัวนี้ก็เป็น Chomper KAWS เป็นศิลปิน KAWS นี่แหละที่มาร่วมศิลปิน
อืม
KAWS นี่คือศิลปินของอเมริกา
อ่าฮะ
อ่าแต่ว่า Bearbrick เนี่ยก็ก็ได้มา ทำร่วมกับศิลปินศิลปินคนนี้คือ ถ้า pop culture สมัยยุค สองพันสิบ สองพัน สองพัน ปลายปลายสองพันสิบ
ต้นต้น
ต้นๆเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก
ก็คือเอกลักษณ์เขาจะเป็นตารูปกากบาท
มาก ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว
ก็เขาดังมาจาก ที่ไปวาดพวกแผ่นป้ายโฆษณา Calvin Klein แผ่นป้ายโฆษณาแบบนั้นใช่แล้วก็เป็นที่รู้จักมาแล้วก็ตัวนี้ได้
อ๋อ
collab กับ Bearbrick เหมือนพลาสติกเขาอะหรือว่าการอะไรเขาเหมือนจะก๊อปง่ายนะแต่ว่าของก๊อปตั้งแต่ดูมาไม่ไม่ไม่เหมือนพลาสติกไม่มีทางทำได้เหมือน Medicom
อืม
ครับก๊อปยากก๊อปคือดูง่ายดูง่ายมาก
อืมจับดูรู้เลย
ใช่ครับ จับดูรู้เลยใช่
ว่าอันนี้
อันนี้ปลอมไม่ใช่
แท้แน่นอน
ใช่อันนี้ของแท้นี่เหลืองนะครับ
นะครับ
อายุเกือบยี่สิบปี
โอ้ตอนนี้เด็ดจริงให้ถึงห้าตัวเนี่ย
ไม่ถึงห้าตัวในไทยแน่นอน
แล้วอันนี้พอๆกัน
อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเกินอันนี้น่าเกินสิบแต่ว่าไม่เยอะอยู่กับคนที่แบบตอนนี้ตัวพวกนี้จะอยู่กับคนเพราะตัวนี้เคยราคาพุ่งขึ้นไปถึง
น้อยพอกัน คนที่ไม่ขาย
สามสี่ แสน
โอ้โห
ใช่ตัวเดียวนะเคยเห็นราคาเยอะแพงสุดอะสามสี่แสนตัวนี้แปดแสนที่ขายแพงสุดนะ
อือหือ
ใช่ไปพุ่งไปถึงแปดแสนนะตอนนี้ไม่รู้ราคาแล้วตอนที่ Bearbrick peak ถึงขีดสุดเลยอะ
นี่
สำหรับ PBidding จะมีตัวเดียวจะไม่จะมีอยู่อย่างหนึ่งที่แบบว่าเด็ดเด็ดจริงๆคือนี่
อะไรเอ่ยอ๋อกางเกง
ใช่ตัวเนี้ยไม่ได้ได้มา
กางเกง กางเกงยีน
เป็นมุรากามิซึ่งมุรากามิอ่ะ mass นะ คือผ่านมาคือ mass แต่พอทำกับ Ready Made เนี่ย Ready Made อ่ะเปรียบเทียบเหมือนเป็น Hermes ของญี่ปุ่น
อ่าฮะ
เป็น Hermes คือแบบว่า เป็น
ready made
super high brand luxury เลยของญี่ปุ่น
อ่าฮะ โอ้คือ detail เขาแบบโหดมากคือพวกกระดุมเนี่ยยังเป็นลายมุรากามิเลย
ใช่ แล้วตัวเนี้ยผลิตแค่ยี่สิบตัว
อ่าฮะ
Ready Made X กับมุรากามิ Levi's สาม สามแบรนด์นะ Levi's X กับมุรากามิ X กับ Ready Made ผลิตแค่ยี่สิบตัวทั่วโลก
อ่า แล้วไซส์ล่ะ
ไซส์สามสิบเอ็ดไซส์หนึ่งแค่สองตัว
ไซส์หนึ่งแค่สองตัว
ใช่ไซส์หนึ่งมีแค่สองตัว
ก็ถือว่าถ้าเกิดอันนี้คือไซส์สามสามเนี่ยก็จะมีแค่สองตัวทั่วโลก
สามสามใช่ สองตัวทั่วโลกไซส์สามสาม
โอ้โห
ไซส์มาตรฐานชายไทยเลยเอวสามสามเนี่ย
แล้วนี่ แล้วไซส์นี้คืออย่างยากอ่ะ
ใช่คือผมกว่าจะได้มาเนี่ยผม ให้ตอนแรกเขาจะไม่ขายด้วยผมคุยกับคนญี่ปุ่นจนเขาแบบ ขอตื้อซื้อจนมาคนเขาขายอ่ะ
อืม
ใช่ คือราคา แป๊บนึงครับราคา ราคา retail อ่ะแสนละ ก็จริงๆแล้วว่าตัวตัวเนี้ย ในเมืองไทยน่าจะมีแค่ตัวเดียว
อ่าฮะ
ใช่คือตัวที่ผมเนี่ยแหละ
เพราะว่าเพิ่งจะได้ยิน story นี้เหมือนกัน
ใช่เมืองไทยน่าจะมีแค่ตัวเดียว แล้วจะให้นี่ไปด้วยรูปภาพ นี่รู้จักไหมเคทมอส
อือหือ
Supreme นี่
Supreme
ใช่ครับ อันนี้เป็นโปสเตอร์สกรีน ใช่ไอ้ลายลายพวกนี้ทางทาง Supreme เขาเอามาทำเสื้อแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นโปสเตอร์แต่ว่าเป็นของแท้นะ
ก็คือเหมือนกับเป็นโปสเตอร์ที่เขาโฆษณาขายเสื้อนะตอนนั้น
โปสเตอร์ ใช่ครับใช่ครับ ก็จะหายากหน่อย
อืม
แล้วก็มีชิ้นนั้น
อันไหนเอ่ย
เป็นมุรากามิโดเรมอนเป็นเป็นผืนผ้าใบ
ญี่ปุ่น ตัวโดเรมอน
อันนี้มีแค่ชิ้นเดียวในไทย นี่ เป็น อันนี้ไม่ใช่ภาพนะเป็นผ้าใบหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ที่เขา
อ่าผ้าใบ
ที่เขาเป็นเป็นมีโชว์ที่งานที่เป็นอ่า Uniqlo X กับมุรากามิ X กับโดเรมอน
โอ้โห
ใช่เป็นเป็นของที่โชว์ที่งานงานเปิดตัวนั้นแล้วผมได้ เขาทางเจ้าของงานเขาให้มา
โอเคยังไงคุณแม็กซิมก็ ฝากของแบบมาประมูลรอบนี้ที่เรียกว่า พอสมควรเลยเดี๋ยวเรามาดูกันในเว็บนะครับว่าจะมีอะไรออกมาบ้างจากคอลเลคชันของคุณแม็กซิม ยังไงทาง PBidding ต้องขอขอบคุณทางคุณแม็กซิมมากๆเลยครับผม
ได้ครับได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ